คุยกับเพื่อนๆแบบวัดใจทำนาฬิกาที่เป็นแพลตินัมเพียงแค่ ห้า เรือนสำหรับงาน Bangkok Independent Watch Gang โดยเฉพาะนะฮะ ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจ สมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ใน กลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะจัด Meet and Greet มีแจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะก็ สมัครกันมา แล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะฮะ Watch Talk ในวันนี้เนี่ยผมจะมาคุยกับเพื่อนๆแบบวัดใจ <laughs> เพื่อนๆบอกวัดใจอีกแล้ว วัดใจอะไรเอ่ย แต่วัดใจครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะว่าค่อนข้างจะแพงอยู่นะฮะผมจะบอกกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆพอจะทราบไหมครับว่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของนาฬิกา EDOX นะฮะ EDOX E D O X นะเพื่อนๆหลายคนอาจจะออกอ่านว่า EDOX นะฮะพอผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของนาฬิกา EDOX เนี่ย EDOX เขาก็จะมีนาฬิกาออกมา แต่ละปีก็มีตัวใหม่ๆเข้ามานะอย่างปีนี้ก็จะมีตัว Limited ที่ผมนำเข้ามาบ้างนะฮะแต่ตัวนาฬิกาปกติของเขาเนี่ยสวยไหมสวยนะฮะแต่ว่าเขาจะเป็นนาฬิกาที่มีแนวโน้มไปทางนาฬิกาที่มี diameter ค่อนข้างใหญ่นะซึ่งหลังๆมา เอเชียเราเริ่มหันกลับไปเล่นนาฬิกาที่มี diameter เล็กลงนะก็ทำให้ผมก็บอกกับทางเขาว่า ทำนาฬิกาเล็กลงหน่อยได้ไหมนะฮะเขาก็รับปากนะฮะแต่ว่า นาฬิกาเล็กลงก็อาจจะต้องรอจนถึงปีหน้านะกว่าจะมีของที่เป็นตัวใหม่ที่ diameter เล็กลงนะฮะ นั้นผมก็บอกกับแกว่าเออผมอยากจะมีนาฬิกาพิเศษมาขายในงานนะเหมือนกับปีที่แล้วที่เขาทำให้ผมนะฮะ ก็คุยกันไปคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมาเราก็มาถึงมหากาพย์นะฮะมหากาพย์มหากาพย์คืออะไร มหากาพย์ก็คือว่าผมบอกกับเขาว่าเรามาวัดใจกันนะฮะ ทำนาฬิกาให้ผมเพียงแค่ห้าเรือนนะฮะเขาบอกโอ้ยห้าเรือนเขาทำไม่ไหวหรอกนะฮะผมก็บอกกับเขาว่าผมต้องการจะทำนาฬิกาที่ใช้ โลหะมีค่านะฮะ ทำห้าเรือนน่าจะพอไหวมั้งเขาบอกว่าโลหะมีค่าถ้าเป็นทองคำหรือแพลตินัมอาจจะพอไหวนะฮะแต่ด้วยระหว่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะราคาทองนาฬิกาแพลตินัมก็ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็มาคุยกันตัดสินใจกันว่าจะเอาทองคำหรือจะเอาแพลตินัมนะส่วนสุดท้ายผมก็บอกกับแกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันสุดนะเรามาแพลตินัมกันเลยดีกว่า <laughs> เพื่อนๆก็คงจะทราบดีว่านาฬิกาแพลตินัมเนี่ยสำหรับวงการนาฬิกาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของวัสดุนะก็คือแพงสุดนะฮะ แพงกว่าทองคำด้วยนะฮะ นั้นเราก็คุยกันว่าเราจะทำนาฬิกาที่เป็นแพลตินัมเพียงแค่ห้าเรือนสำหรับงาน Bangkok Independent Watch Gang โดยเฉพาะนะฮะ นั้นตอนนี้ผมก็มาวัดใจกับเพื่อนๆเช่นเคยนะฮะ วัดใจในที่นี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะมีรูปภาพให้ดูนะฮะแต่ว่าเราจะไม่มีตัวจริงให้ดูนะมีรูปภาพให้ดูนะฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆได้จองนะฮะถ้าเพื่อนๆจองแล้วของมาของก็จะมาในช่วง Bangkok Independent Watch Gang ซึ่งจะจัดขึ้นอีกในไม่กี่วันนี้แหละนะฮะก็อีกไม่กี่อึดใจนะฮะผมจะให้ราคาพิเศษนะฮะราคาพิเศษณที่นี้ก็คือ บอกตรงๆว่าแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะฮะเพราะวินาทีที่ผม จองนาฬิกาของแพลตินัมไปเนี่ยราคาแพลตินัมมันสูงมากๆนะฮะ มันก็เลยทำให้ว่า นาฬิกาสั่งทำไปแล้วเนี่ย มันมันถอยไม่ได้นะฮะนั้นราคามันเลยค่อนข้างสูงนะฮะ นั้นวันนี้ผมก็มาวัดใจกับเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วจองเข้ามาเลยเนี่ยผมจะ จำหน่ายให้ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาท เพื่อนๆบอกโอ้ห้าแสนเก้าหมื่น บาททำไมมันแพงจัง ผมจะบอกอย่างนี้นะฮะ หน้าปัด สีฟ้านะฮะ สองเข็มครึ่งตัวเรือนทำจากแพลตินัมนะฮะกลไกเนี่ยใช้กลไกของ Sellita นะฮะแล้วเป็น Sellita เกรด top สุดคำว่า Sellita เกรดเกรด top สุดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้อาจจะไม่รู้ว่า ในโรงงานที่เขาขายกลไกนาฬิกาที่เป็นแบบ standard เนี่ยนะฮะต่อให้มันเป็น standard เช่นใน ตระกูล อี ที เอ เขาจะมี สองแปดเก้าสองนะฮะเขาจะมี สองแปดเก้าสอง แบบพื้นฐาน สองแปดเก้าสอง แบบดีหน่อยแล้วก็ สองแปดเก้าสอง แบบ high ที่สุดนะฮะมันจะแตกต่างกันที่ว่า ตัวที่ high เนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบเป็นพิเศษนะเขาจะมีการขัดแต่งให้มันสวยงามขึ้นนะ Sellita ก็เช่นเดียวกันนะเราก็ใช้เป็น Sellita เกรด top สุดนะแล้วก็ ประกบกับตัวเรือนที่เป็น แพลตินัมนะฮะแล้วก็ หน้าปัดสีฟ้านะกลไก Sellita อย่างที่บอกนะฮะแล้วก็สองเข็มครึ่งนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้พอมาเสียภาษีมันอะไรอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย ในราคาที่ผม เปิดขายในตอนนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะดังนั้นถ้าเพื่อนเพื่อนได้ดู คลิปนี้แล้วแล้วก็สั่งจองเข้ามา ก็จะได้ราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะ ราคานี้จะบอกว่าไม่มีกำไรก็ไม่ใช่นะก็มีเหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเราจะเหลือตอนนี้เหลืออยู่แค่สองเรือนเท่านั้นนะฮะมันมีทำทั้งหมดห้าเรือนทำให้ประเทศไทยแล้วก็ทำให้ประเทศไทยที่เดียวที่อื่นถ้าจะทำก็ไม่มีสิทธิ์ทำสีนี้นะฮะหรือคุณสมบัติแบบนี้นะฮะอันนี้ทางเจ้าของ เขารับปากผมไว้อย่างนั้นเลยนะฮะงั้นตัวผมเองผมก็ซื้อไว้หนึ่งเรือนนั้นถ้าเพื่อนๆสั่งจองเข้ามาก็จะเป็น สามารถใส่คู่กับผมได้เลยนะฮะ นั้นถ้าถ้าทางเจ้าของแบรนด์เขาก็บอกกับผมว่าถ้าเขาไม่ติดอะไรนะเขาจะบินมาถือใบประกาศนียบัตรนะฮะ certificate นะฮะ แล้วก็เซ็นต่อหน้าให้เลยนะแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมาได้หรือเปล่านะเพราะว่า อาทิตย์ถัดไปจาก Watch Fair ของเราจะมีงานของ ดูไบนะอย่างไรก็ตามถ้าเขามาไม่ได้เขาก็จะส่ง certificate มาให้นะแล้วก็จะถ่ายคลิปแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับนาฬิกานี้ไปด้วยนะฮะนั้นเพื่อนๆถ้าได้ดูคลิปนี้ของผมแล้วผมยังมีใส่รูปไว้ให้ดูนะฮะ ถ้าจะวัดใจกับผมก็ลองดูนะฮะถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ยราคาที่ผมจะต้องขายต่อไปที่ผมจะต้องมีกำไรเนี่ยผมจะต้องขอบวกอีกถึง เจ็ดถึงแปดหมื่น บาททีเดียวนะฮะ นั่นก็ถ้าใครมีโอกาสได้ดูตรงนี้เราก็ลองดูนะฮะถ้าสั่งเข้ามาแล้ว เราจะได้เป็นเพื่อนกันถ่ายรูปกันใน Bangkok Independent Watch Gang นะฮะผม รับปากว่าจะสรรหาของขวัญชิ้นพิเศษ มอบให้อีกหนึ่งอย่างนะแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวพอผมขออุบไว้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวถ้ามาแล้ว ถ้ามีการสั่งจองเข้ามาแล้วไปรับกันในงานแล้วเราค่อยมาดูกันว่าผมจะให้รางวัลอะไรเป็นพิเศษมอบไปพร้อมกับนาฬิกาด้วยนะฮะก็ อย่างที่บอกสัปดาห์นี้ เหมือนกับโฆษณารัวๆเลยจริงๆก็คือเป็นการ ชักชวนเพื่อนๆไปงาน Bangkok Independent Watch Gang สิบห้า สิบหก ก็คือเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะฮะเพื่อนๆก็ เตรียมตัวมาเราก็มาเจอกันนะฮะแล้วก็ใส่นาฬิกาหรือมาดูนาฬิกา มาจับมาเล่น จะซื้อไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ Bangkok Independent Watch Gang ของเราปีที่แล้วมีสิบกว่าบูธปีนี้เราเป็นสามสิบบูธปีหน้าตอนนี้มีคนมาต่อแถวจองบูธกันแล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะฮะนั้นปีหน้าเนี่ยถ้าบูธมันเยอะผมอาจจะต้องขยายพื้นที่อีกก็ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนสถานที่อีกหรือเปล่านะฮะแต่นั่นมันเป็น happy problem นะฮะก็เป็นปัญหาที่น่ายินดี <laughs> ก็ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ก็มีข่าวอย่างนี้เข้ามาก็ทำให้ผมรู้สึก ดีนะฮะแล้วก็รู้สึก มีความสุขนะฮะก็หวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆแล้วเราก็จะได้คุยกันได้เล่นนาฬิกากันนะฮะได้ถ่ายรูปกันพูดคุยกัน ถ้าเพื่อนเดินมาก็มาทักได้เลยนะฮะเราก็คุยอะไรกันเราก็ยินดียินดีนะครับ ชอบไม่ชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะฮะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสัปดาห์นี้อาจจะเห็นแต่โฆษณาประมาณนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อผมก็แล้วกัน เราก็มาแนะนำสิ่งที่มันดีๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในงานนะฮะ ถ้ายังไงก็เจอกันนะครับตอนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ